สวัสดีครับสำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมราคาถูกและปลอดภัยนะครับผมขอแนะนำร้าน Cookie Land Shop นะครับร้านจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมายเติมสนุกไม่สะดุดต้อง Cookie Land Shop นะครับอย่าลืมไปอุดหนุนกันนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับ สวัสดีครับเจอกันเหมือนเดิมนะครับวันนี้ผมก็จะมาแนะนำ10 คู่ CB ที่น่าใช้ที่สุดนะสำหรับตอนนี้เลยก็ใครที่แบบหาคู่ CB อยู่เลือกไม่เก่งเลือกไม่เป็นไม่รู้จะเอาคู่ไหนดีก็ผมก็จะมีมาแนะนำก็สามารถไปเลือกใช้ได้เลย10 คู่นี้นะครับก็โอเคครับเดี๋ยวเราไปดูคู่แรกกันเลยนะครับ คู่แรกนะครับก็จะเป็นคู่ที่เน้น OVR หน่อยแต่ก็มีความเก่งอยู่นะครับก็เน้น OVR เพื่อทำทีมเล่นโหมด Manager with A นะครับก็จะเป็นคานาวาโร่นะครับคู่กับซาดิบาเลยคู่แรกนะครับคานาวาโร่ก็จะเป็นกองหลังตัวปักหลักก็เวลาเล่นคานาวาโร่ครับก็แนะนำให้กด hard tackle หรือว่าเสียบครับหรือว่าไล่เสียบครับเพราะว่าคานาวาโร่เนี่ยจะเสียบแม่นแล้วก็แย่งบอลเก่งนะครับแต่ถ้าเกิดเราเอาไปวิ่งเบียดคู่ต่อสู้เนี่ยโอกาสที่มันจะเบียดบางจังหวะอาจจะเบียดไม่เข้านะด้วยรูปร่างที่ค่อนข้างจะเล็กนะครับแต่จะมีเรื่องดีในเรื่องของการยืนตำแหน่งเพราะว่า work rate จะเป็นแบบต่ำสูงนะสำหรับคานาวาโร่ก็เอามายืนคู่กับซาดิบาชิวๆซาดิบาเนี่ยก็จะอารมณ์เดียวกับฟานไดนะครับก็จะเป็นแบบกองหลังสายดักบอลตัวใหญ่แล้วก็ดักบอลเก่งจิ้มเก่งเล่นลูกกลางอากาศดีก็คู่นี้ค่อนข้างที่จะเหมาะสมสำหรับเป็นคู่ OVR สูงนะก็แนะนำเป็นคู่แรกเลยนะครับ ส่วนคู่ที่2ครับก็แนะนำเป็นฟานได 99 คู่กับมัลดินี่99 อันนี้จะเป็นคู่ที่ดีที่สุดในเกมแล้วที่นักแข่งหรือว่าคน rank สูงๆเลือกใช้กันมากที่สุดนะครับก็ด้วยฟานไดเนี่ยรูปร่างสูงใหญ่แต่มีค่าพลังที่ค่อนข้างที่จะดีมีความเร็วความคล่องตัวก็สูงด้วยสำหรับกองหลังตัวใหญ่นะครับแล้วก็เล่นลูกกลางอากาศดีดักบอลเก่งแล้วก็พลังแฝงก็มีพวกหม่งลูกทรงพลังอะไรเนี่ยที่เป็นจุดเด่นของฟานไดเลยก็คือเล่นลูกกลางอากาศเรียกว่าแทบจะเป็นโนหนึ่งนะสำหรับลูกกลางอากาศคือฟานไดเนี่ยคือโนหนึ่งเลยแล้วก็มีความไวนะครับ speed ปลายดีนะครับเอามาคู่กับน้ำมันเนี่ยค่อนข้างจะลงตัวน้ำมันเนี่ยจะเป็นสายนักเตะที่เอาไว้วิ่งไล่นะครับชนดีรูปร่างดีเบียดเก่งแล้วก็ tackle เก่งนะครับแต่จะมีข้อเสียก็คือลูกกลางอากาศก็อาจจะไม่ได้เก่งมากแต่ก็ไม่ใช่ข้อเสียนะครับเพราะว่าบางจังหวะมันก็หมกบอลได้ค่อนข้างจะดีเลยแต่ก็จะสู้พวกฟานไดไม่ได้นะครับถ้าคู่กันเนี่ยผมว่าค่อนข้างลงตัวนะครับเพราะว่าน้ำมันเนี่ยสามารถวิ่งไล่บอลได้แบบชิวๆเลยเพราะว่าพลังงานล้นเหลือนะครับฟานไดก็จะเหมาะกับการเอามายืนดักบอลยืนปักหลักเน้น tackle แล้วก็เสียบแล้วก็ชนนะครับไม่เหมาะกับเอามาวิ่งไล่แบบกองหน้าแบบยาวๆแบบครึ่งสนามวิ่งยาวๆเลยเพราะว่าพลังงานมันจะหมดน้อยนะครับก็แนะนำเป็นคู่ที่2เลยนะครับ ส่วนคู่ที่3นะก็แนะนำเป็นฟานไดกับโรลงบองนะอันนี้ก็แตกต่างจากน้ำมันนิดนึงนะครับก็โรลงบองเนี่ยก็จะเป็นแบบสายดักบอลแล้วก็แย่เก่งอะไรอย่างเงี้ยครับก็ถ้าเกิดเอามาคู่กับฟานไดเนี่ยก็จะได้สไตล์กองหลังที่เปลี่ยนแปลงไปแล้วก็ไม่เหมือนกับน้ำมันนะครับก็มันบองเนี่ยจะวิ่งเบียดไม่เก่งเหมือนน้ำมันครับแต่จะมีเรื่องดีนะคือขายาวแล้วก็แย่เก่งลูกกลางอากาศหม่งเคลียร์เก่งกว่าอะไรเนี่ยแล้วก็มีพลังงานล้นเหลือสามารถวิ่งไล่ทั้งเกม ก็แนะนำก็ถ้าเกิดใครแบบไม่ชอบน้ำมันหรือว่าเล่นไม่เข้ามือก็มาเล่นฟานไดกับบองเนี่ยค่อนข้างที่จะแน่นเลยนะผมว่าค่อนข้างที่จะแน่นคู่นี้ก็เป็นคู่ทางเลือกหนึ่งที่ค่อนข้างที่จะแน่นเลยเป็นคู่ที่ผมก็ค่อนข้างชอบนะผมเล่นมา2คู่แล้วไม่ว่าจะเป็นน้ำมันกับไดเนี่ยก็ค่อนข้างดีนะไม่ว่าจะเป็นฟานไดหรือบองเนี่ยก็ค่อนข้างดีนะครับถ้าใครชอบแบบสายดักบอลทั้ง2ตัวเลยแต่มีความไวตัวหนึ่งอย่างบองเนี่ยก็เป็นสายแบบดักบอลแต่มีความไวสูงพลังงานล้นเหลือวิ่งได้ทั้งเกมแล้วก็มาเลือกใช้ฟานไดกับบองได้นะครับก็ส่วนคู่ที่5ครับก็แนะนำเป็น มารินี่กับบองเลยก็คือเป็นคู่แบบมีความไวสูง แล้วก็แย่งบอลเก่ง2ตัวนี้เลยแต่ข้อเสียของ2คู่นี้เวลาได้คู่กันนะครับ จังหวะที่เราได้เตะมุมโอกาสทำการทำประตูเนี่ยจะสู้พวกฟานไดไม่ได้อะไรพวกนี้เพราะว่าฟานไดเนี่ยมันเป็นตัวโขกเนี่ยเพราะว่าเป็นตัวแย่งโหม่งเก่งนะครับก็2ตัวนี้ถามว่าโหม่งประตูเก่งไหมในเวลาที่เราต้องการประตูจากลูกเตะมุมผมว่า2ตัวนี้ไม่ค่อยเก่งเลยนะเรียกว่ามีโอกาสค่อนข้างจะน้อยกว่าแต่ถามว่าโหม่งเข้าไหมมีโอกาสก็โหม่งเข้าครับบางจังหวะนะครับแต่ส่วนใหญ่ถ้าเกิดเรามีฟานได ก็จะโหม่งเข้าได้ดีกว่าฟานไดแล้วก็มีพวกกองกลางอะไรใช่ไหมที่จะเป็นตัวโหม่งทำประตูแต่ถ้าเกิดเป็นน้ำมันกับบองเนี่ยโอกาสทำประตูเนี่ยจะน้อยครับเพราะปกติเวลาเราได้เตะมุมครับมันก็จะมีกองกลาง CDM เราตัวนึงอย่างเช่นวีล่าเนี่ยคอยโหม่งทำประตูให้เราแล้วก็ฟานไดเนี่ยโหม่งทำประตูให้เรานะครับแต่ถ้าเราเป็นน้ำมันกับบองเนี่ยโอกาส2ตัวนี้จะแย่งโหม่งเนี่ยผมว่าค่อนข้างที่จะน้อยกว่ามีฟานไดนะครับก็ถามว่าคู่กันได้ไหมบลองบองกับมารินี่คู่กันได้แน่นอนครับเล่นได้แบบชิวๆแต่เราจะรู้สึกแปลกๆครับเพราะว่า2ตัวนี้มันเป็นตัวไล่บอลทั้งคู่เลยมันก็จะวิ่งไล่อยู่งั้นนะของมัน2คนแต่ก็จะ tackle แล้วก็เบียดแต่ไม่เก่งเท่าฟานไดนะครับก็ถ้าใครชอบแบบสายวิ่งไล่ไม่เน้นดักบอลเนี่ยก็มาใช้น้ำมันกับลวงบองได้แบบชิวๆเลยนะครับ ส่วนคู่ที่5นะก็จะเป็นงบรองลงมาแล้วก็จะไม่ใช่คู่แบบใหญ่ๆแล้วก็เป็นคู่ลูซิโอกับไลกาที่คนส่วนใหญ่เนี่ยเปิดได้ค่อนข้างเยอะนะแล้วก็ตีบวกอยู่ในทีมค่อนข้างเยอะก็เป็นไลกาที่เป็น work rate กลางๆตัวนี้คือมี speed ต้นดีแล้วก็เรื่องของพลังเกมรับคือเยอะมากพลังแฝงเน้น tackle ความเป็นผู้นำก็เป็นกองกลางสายดักบอลแล้วก็จิ้มบอลเก่งมากๆนะครับก็เอาเรามาคู่กับลูซิโอลูซิโอเนี่ยสามารถเล่นปักหลักได้ยืนชนก็ได้ก็คือคู่กันเนี่ยค่อนข้างจะ เน้นความดุดันเป็นหลักก็คือชนกระเด็นหมดเลยก็จะเป็นเน้นชนอย่างเดียวเลยลูซิโอกับไลกาเนี่ยคู่กันได้แบบชิวๆนะครับแล้วก็ลูซิโอเนี่ยเล่นลูกอากาศได้ค่อนข้างที่จะดีด้วยไลกาก็เล่นได้นะเพราะว่าส่วนสูงอะไรเนี่ยได้หมดเลยก็เป็นคู่ที่งบน้อย งบประมาณกลางๆสามารถใช้งานได้แบบชิวๆนะครับก็แนะนำไปเลยลูซิโอไลกานะครับสำหรับเม็ดแดงเม็ดส้มนะราคาไม่แรงมากนะครับ ส่วนคู่ที่6ก็แนะนำเป็น ลูซิโอกับเนต้านะคู่นี้ก็จะเป็นคู่งบกลางอีกตัวหนึ่งนะครับก็เป็นคู่ที่ค่อนข้างที่จะลงตัวเนต้าเนี่ยจะให้อารมณ์เหมือนไลกาเลยดักบอลเก่งนะครับแล้วก็มีความไวผมว่าเนต้าวิ่งไวกว่านะถ้าดูจาก stat อะเนต้าวิ่งค่อนข้างจะไวกว่าเนต้าจะคล้ายๆแบบลวงบองครับสไตล์การเล่นคล้ายๆกันเลยก็จะเป็นแบบ ลูกตัวขายาวแย่งบอลเก่งอะไรเงี้ยเนต้าจะคล้ายๆเลยเอามาลูกคู่กับลูซิโอลูซิโอสามารถเล่นชนก็ได้ดักบอลก็ได้ลูซิโอจะเป็นนักเตะที่ เล่นได้ทั้ง2อย่างในตัวเดียวนะครับส่วนเนต้าเนี่ยจะอารมณ์แบบลงบอลคู่นี้ก็ค่อนข้างที่จะคู่ได้แบบชิวๆเลยนะครับ ส่วนคู่ที่7นะก็จะเป็นแบบคู่แบบสายดุดันวิ่งชนเก่งแย่งบอลเก่งนะครับก็จะแนะนำเป็นกิมิเนสที่ไม่ค่อยมีคนจับมาเล่นนะครับด้วยพลังงานเนี่ยกิมิเนสเนี่ยจะทรงคล้ายๆแบบลูซิโอเลยเขาเรียกว่าสไตล์เดียวกับลูซิโอเลยนะครับแต่พลังงานเนี่ยมันจะแค่4ดาวแต่มีความไวแล้วก็พลังเกมรับแล้วก็ลูกอากาศดีเกมรับดีแล้วก็พลังแฝงจะมีเนนเกิลหมงลูกทรงพลังเราก็จะมาคู่กับเปเป้ปอประมุกนะครับตัวนี้ก็ไม่ค่อยมีคนจับมั้งเล่นค่อนข้างจะน้อยผมว่าคู่นี้มันค่อนข้างจะดุดันแล้วก็แย่งบอลเก่งค่อนข้างจะเก่งเลยก็สามารถวิ่งไล่ชนได้ทั้ง2คู่เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นกิมิเนสหรือเปเป้เนี่ยวิ่งไล่ชนได้หมดวิ่งไล่ชนหรือดักบอลเนี่ยแต่ AI เนี่ยมันจะสู้พวกฟานไดน้ำมันไม่ค่อยได้ครับแต่มันเอามาเล่นได้ปกตินะครับก็แนะนำเป็นเปเป้กับกิมิเนสเนี่ยเรื่องของความดุดันการแย่งบอลเนี่ยคู่กันผมว่าบรรลัยแน่นอนนะครับหรือว่าจะเป็นกิมิเนสกับมารินี่ก็คู่กันได้นะตัวนี้นะครับ OVR 100 ของกิมิเนสคู่กับมารินี่99 ก็สบายเหมือนกันนะครับก็แยกกันได้เปเป้ปอประมุกคู่กับมารินี่อันนี้ก็คู่ได้ครับสามารถแยกได้นะครับก็จะเป็นคู่แบบสไตล์แบบสายวิ่งชนและดุดันนะครับก็คือใครชอบแบบวิ่งชนมันๆแบบชนกระเด็นอะไรเงี้ยก็จัดได้ครับ กิมิเนสเปเป้กิมิเนสน้ำมันเปเป้คู่น้ำมันอะไรเงี้ยก็คู่ได้แบบสบายก็สามารถจับเฉลี่ยแล้วก็มาคู่กันได้แบบชิวๆเลยนะครับ ส่วนคู่ที่8นะก็แนะนำเป็นพวกฟานได TS ตัวเล็กหรือว่าตัวใหญ่คู่กับมิเตานะครับมิเตามี AI การแย่งบอลที่ค่อนข้างจะดีแล้วก็เรื่องความคล่องตัวแล้วก็ speed เนี่ยถึง speed ในเกมมันน้อยแต่เล่นในเกมคือมิเตาออกตัวแล้วก็ speed เนี่ยวิ่งทันกองหน้าตลอดนะครับมี speed เยอะแล้วก็ AI ดีกระโดดสูงสามารถเล่นลูกกลางอากาศได้ดีครับถ้าคู่กับฟานไดเนี่ยค่อนข้างที่จะลงตัวเลยนะเพราะว่าฟานไดเนี่ยจะเป็นแบบสายดักบอลลูกอากาศเก่งอยู่ละแล้วก็มิเตาเนี่ยจะเล่นลูกกลางอากาศได้มีความเร็วสูงแล้วก็ดักบอลเก่งนะครับแล้วก็ คู่กันเนี่ยมิเตาเนี่ยมีพลังงานที่ค่อนข้างจะล้นเหลือสามารถเป็นสายแบบวิ่งไล่ได้แบบชิวๆแล้วก็ความคล่องตัวค่อนข้างที่เยอะเลยก็เป็นคู่หนึ่งที่ผมก็ค่อนข้างที่จะชอบนะเพราะว่ามันลงตัวเลยครับใครที่งบไปถึงน้ำมันก็เล่นมิเตากับฟานไดร่างเล็กก็สบายชิวๆนะครับ ส่วนคู่ต่อไปก็แนะนำเป็นอโลโฮทีมชาตินะที่มีรูปร่างร่างกายที่สูงใหญ่ พลังแฝงเน้น tackle หม่งทรงพลังเล่นลูกกลางอากาศดีแย่งบอลเก่งนะครับก็เอามาคู่กับน้ำมัน TY ที่ราคาค่อนข้างที่จะย่อมเยานะตอนนี้นะคู่กันเนี่ยผมว่าค่อนข้างที่จะลงตัวนะเพราะว่าโลโฮเล่นลูกกลางอากาศได้แล้วก็แย่งบอลอะไรนะเก่งเบียดเก่งนะครับน้ำมันก็ตัวเล็กก็จะไม่มีความคล่องตัวเหมือนตัวใหญ่นะครับแต่จะมีความไวแล้วก็ AI การเล่นเกมรับก็ยังดีเยี่ยมอยู่ก็แนะนำให้เป็นเม็ดแดงขึ้นไปเลยนะครับสำหรับอโลโฮแล้วก็มารินี่ TY แต่ถ้าเราอยากได้พลังงานที่ลดเหลือกว่าอโลโฮนะก็เราก็สามารถใช้ลูซิโอฮีโร่ได้นะครับมาคู่กับน้ำมันได้อันนี้ก็คู่นี้ก็ค่อนข้างจะลงตัวเป็นคู่ basic มากๆครับลูซิโอน้ำมันลูซิโอก็อย่างที่ผมบอกลูซิโอสามารถ เล่นแย่งบอลได้แล้วก็ดักได้นะครับก็เป็นสไตล์ของลูซิโอเลยเล่นได้ทั้ง2อย่าง ถ้าเกิดเราจะเอาลูซิโอฮีโร่มาคู่กับอโลโฮเนี่ยคู่กันได้ไหมคู่ได้สบายครับคู่นี้เราชอบคู่ไหนจัดได้เลยครับทั้งอโลโฮแล้วก็ลูซิโอแต่สไตล์เนี่ยก็อย่างที่ผมอธิบายไปเมื่อกี้นะครับสไตล์มันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ส่วนคู่สุดท้ายคู่ที่ 10 นะก็จะเป็นฟานไดทั้งร่างเล็กทั้งร่างใหญ่นะครับที่เอามาคู่กับสล็อตเตอร์แบ็กนะครับตัวนี้สล็อตเตอร์แบ็กเนี่ยค่อนข้างที่จะวิ่งไวดักบอลเก่งเป็นนักเตะประเภทแบบว่า pressing สูงยิงแย่งบอลเข้าบอลไวก็คือถ้ากองหน้าจะได้บอลเนี่ยสล็อตเตอร์แบ็กเนี่ยจะวิ่งบีบแล้วครับตัวแรกแต่เราต้องกาดจังหวะดีๆนะครับเพราะว่ามันจะวิ่งบีบไปก่อนแล้วก็ดักบอลเก่งนะครับสล็อตเตอร์แบ็กก็จะเป็น work rate แบบสูงๆก็จะเน้นในเรื่องของการวิ่งชนแล้วก็วิ่งไล่ซะส่วนใหญ่เพราะว่าพลังแฝงสล็อตเตอร์แบ็กเนี่ยค่อนข้างจะดีเอามาคู่กับฟานไดก็ได้เนี่ยผมว่าค่อนข้างที่จะ chill เลยเพราะว่าสล็อตเตอร์แบ็กเนี่ยเป็นสายแบบวิ่งชนแล้วก็ปล่อยฟานไดเนี่ยปักหลักหรือว่าเราจะไปคู่กับ ลูซิโอก็ได้ครับลูซิโอฮีโร่ครับลูซิโอฮีโร่ก็เป็นตัวรองก็ได้สล็อตเตอร์แบ็กเป็นตัวเข้าก็ได้ครับก็เป็นตัวคู่ที่ค่อนข้างที่จะลงตัวนะทั้งฟานไดแล้วก็ลูซิโอคู่กับสล็อตเตอร์แบ็กผมว่าค่อนข้างที่จะลงตัวเลยเพราะว่าสล็อตเตอร์แบ็กเนี่ยค่อนข้างที่จะมี work rate ที่ค่อนข้างที่จะดุดันเน้นวิ่งชนเข้าปะทะไวแล้วก็เล่นลูกกลางอากาศได้ดีครับทั้งลูกกลางอากาศลูกกับพื้นเนี่ยค่อนข้างที่จะมองข้ามค่อนข้างเยอะๆนะคนไม่ค่อยเล่นนะครับสล็อตเตอร์แบ็กเพราะว่า work rate มันเป็นสูงๆนะครับเราก็จับมันให้มันสไตล์คู่กับกองหลังตัวปักหลักก็จะได้เล่นค่อนข้างที่จะง่ายขึ้นนะครับก็สามารถจัดได้โอเคครับก็เป็น10คู่ที่ผมแนะนำนะตอนนี้นะที่ผมคิดว่าน่าเล่นที่สุดแล้วสำหรับคนงบน้อยงบกลางงบมากก็แต่ถ้าน้อยก็ต่ำกว่านี้ผมว่าพิมพ์แล้วก็สอบถามแล้วก็บอกงบมาเลยนะครับเดี๋ยวผมจะบอกนะครับว่าจัดตัวไหนดีครับโอเคครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ